ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ
เมียนใดเด้นี่ไม่แต่ว่า
บอก
อืม จริงมึงเมียนใดเด้ว่าคือคือเยอะ
บอก สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับผม นี่ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube มงคลซาวด์ Studio ครับและก็สวัสดีไปยังพี่น้องชาวเพจ Facebook ครับมงคลซาวด์ Studio นะ วันนี้มีของแปลกมาให้พี่น้องได้รับชมครับนี่ <laughs> ที่อยู่ตรงหน้าเรานี่กำลัง กำลังรื้อครับช่างกำลังรื้อครับตอนนี้ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ก็นานๆมา ทีครับผม วันนี้พาพี่น้องมาชม นี่ครับ เครื่องเป็นเครื่องปั่นไฟนะครับพี่น้อง เดี๋ยวจะให้พี่น้องดูว่าสภาพนี้แล้วซื้อมาในราคาเท่านี้ พี่น้องจะว่าถูกไหมแพงไหม เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยค่อยสอบถามเรื่องราคานะครับ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องปั่นไฟครับผม เครื่องปั่นไฟ นะฮะ แต่ตอนนี้ไดไม่มีนะ <laughs> มาแต่เครื่องครับผม เครื่องเป็นเครื่อง สองสูบเนาะ
สองสูบ
นี่ก็ ช่างใหญ่ครับผม สวัสดีครับช่าง
ครับผมครับผม
นี่ครับช่างใหญ่นะฮะ <laughs> ตอนนี้กำลังทำการรื้อแล้วครับพี่น้อง โอ้ รื้ออย่างเดียวครับ
ไม่รู้แต่ประกอบ
ประกอบคืนไม่ถูกนะ
แต่ประกอบจะถูกไหมเนี่ย
<laughs> อันนี้เขาเรียกว่าเครื่องอะไรครับนี่เครื่องของอะไรนะ
อีซูซุ
อีซูซุรุ่นไหนนะ
รุ่นเลยทีดีวะทีซีเอลทีกี่วะ
อะไรดอกผมผมก็จำไม่ได้นะแต่เป็นสองสูบนะ
จำไม่ได้ นานแล้วน่าจะเกิดก่อนเรา
อืมถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ อะไรนะ ชื่ออะไรหรอกผมก็จำไม่ได้นะตอนไปไปซื้อก็แกก็บอกอยู่นะเจ้าของเครื่องเนี่ย เป็นสองสูบนะครับพี่น้อง ถ้าถ้าอ่าภาษาเขาเรียกว่าอะไรนะไอไอไอก้านยาวงี้บอก
กันยาวกันยาว
ที เอล อะไรงี้บอก โอ้อะไรโอ้จำไม่ได้หรอก
เพชรเพชรเรียนแต่
บอก ถ้าถ้า
น่าจะเพชร
บอก ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาได้นะครับพี่น้องอันนี้เป็นกาวนาบอก นี่ครับเป็นเครื่องกาวนานะ กาวนาติดเครื่องมาเลยครับ เจ้าของบอกว่าเทญี่ปุ่นครับคันนี้ ไอ้ก้านยาวเทญี่ปุ่น ที แอล งี้บอก
ที เอล
ที แอล งี้บอก
น่าจะที
เนาะ
แอล เลย
ไม่รู้ว่าผิดหรือถูกนะผมก็ไม่ค่อย เอ่อเก่งทางด้านเครื่องเหมือนกันนะครับพี่น้อง
พากันไปซื้อมั่วมา ลองดูว่าจะใช้ได้ไหม
<laughs> พากันไปมั่วเลยครับวันนั้น มั่วแล้วไปเจอมาครับไปเจอก็พูดเล่นครับผม
ไป ถูกถูกใจได้เลย
ถูกใจถูกใจยกมาเลยครับ ตัวนี้นี่นี่ก็เป็นหม้อน้ำนะครับหม้อน้ำนี่หม้อน้ำเจ้าของบอกว่าซื้อมาใหม่ๆเลย นี่ครับ พอดีแกมีหลายเครื่องไง แกมีอยู่หลายเครื่องครับแกก็เลย ไปเที่ยวไปเที่ยวเล่นเลยวันนั้น <coughs> ก็เลยไปเจอมา ก็เลย
จับชุด
คุยกันครับ คุยกันเล่นๆก็ที่ไหนได้ครับยกกลับบ้านจริง <laughs> และไม่รู้ว่าราคานี้จะถูกหรือแพงนะซื้อมาเท่าไหร่ครับนี่
ไม่รู้ว่าได้ฟรีหรือได้แพง ซื้อมาประมาณเจ็ดพันนะ
เจ็ดพัน
เครื่องติดเปาะชึ่ง
โอ้ติดปอชึงเลยเนาะ
เปาะชึ่งเลย
เนี่ย แกว่าจอดกี่ปีนะสามปีบ่
ปี
สามสี่ปีครับ แล้วก็ทางด้านพี่แกเอาถอดแบตรถไปใส่ดูครับ สตาร์ทเผาหัว สองครั้งสตาร์ทครั้งเดียวครับ ติดเลยพี่น้องโอ้เจียจะนับ แน่นอนครับ จอดสามปีครับ สตาร์ท ครั้งเดียวติดโอ้สุดยอดมากเลย โอ้นี่ โอ้ตอนนี้รื้ออย่างเดียวครับรื้อจะจะประกอบจะประกอบขึ้นขึ้นโครงใหม่นะครับพี่น้องขึ้นให้สวยหน่อยครับตอนนี้เครื่องก็ ล้างแล้วครับเมื่อวาน ล้างเรียบร้อย นี่ครับ ก็จะเอาไปทำสีครับพี่น้องเอาไปบิ้วใหม่บิ้วใหม่หมดเลยครับสายฟงสายไฟนี่แหละ ก็ทำเพื่อ รถแห่มินิครับ สายรถแห่มินิหรือว่าทำเอ่อเพื่อให้เช่าครับผม สำหรับงานเล็กๆนะงานแห่มินิ น่าจะ
สิบโลตัวนี้
ตัวนี้สิบโลป่ะ
บัลเล็ต
อ๋อนี่สั่งไดมาแล้วป่ะ
สั่งแล้ว
โอ้
มาถึงพรุ่งนี้
ไดมาถึงพรุ่งนี้ครับพี่น้อง สั่งไดเอ่อบัตเลดป่ะ
บัลเล็ต บัลเล็ตของ
สิบโล
ยูโรเกตยูโร ยูโรอะไรวะ ยูโรเจน
ยูโรจิน
อืม
อืม
ตอนแรกว่าจะเอาฟอกฟอกก็แบรนด์เดียวกัน
อ๋อดอ อ่ะฟรอกนั่นน่ะ
เลยอืมแบรนด์เดียวกัน
อ๋อ ก็เลยเอาตัวนั้น
ตัวเอายูโรตอนยูโรเขาเล่นนิยมเยอะกว่า
แต่ตัวฟรอกฟรอก ฟรอกแพงกว่าป่ะ
ราคาเท่ากัน
เท่ากัน อ๋อค่ายเดียวกันเหรอเนาะ
ค่ายเดียวกัน
อ๋อ
เป็นแค่แบรนด์เฉยๆ
ครับ นี่ครับ
สอบถามมา เป็นอาทิตย์
<laughs> ก็ ซื้อมาราคา เจ็ดพัน นะครับพี่น้องนี่ชุดนี้เลยครับพร้อมหม้อน้ำทุกอย่างครับก็คือไม่มีแค่ไดนะ ไม่มีแค่ได เพราะว่าไดเก่าน่าจะพังครับแต่เครื่องเปาะชึงอยู่เลยครับ ซื้อมาในราคา
แปลงเป็นไดแปลงฐานด้วยตัวเก่า
อ๋อตัวเก่าได้ได้ฐานบ่
ได้ฐาน
อ๋อ
ไม่นิ่ง
พี่น้องคอมเมนต์มาได้นะครับว่าถูกหรือแพง เจ็ดพัน นี่ราคานี้เลยครับนี่ หม้อน้ำทุกอย่าง ก็คือถ้าเอามาก็ เอาใส่ไดชนไดก็น่าจะใช้ได้เลยเนาะเพราะว่าสายฟงสายไฟอยู่ทุกอย่างครับ
ใช้ได้เลย พอไดมามี เอ วี อาร์ เรียบร้อยอีก
อ๋อ
สั่งมาพร้อม
โอ้โห เดี๋ยวเรามารออัปเดตอาการโอ้อัปเดตอาการ <laughs> อัปเดต เอ่อ ตามเรื่อยๆเนาะตอนนี้ก็กำลังรื้อครับนี่
เดี๋ยวค่อยให้
เสียดายตอน
สักห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก่อน
เสียดายตอนตอนไปซื้อ
เราสตาร์ท
เสียดายตอนไปซื้อเนาะไม่ได้ถ่ายให้ดู
ถ่าย ไม่ได้สตาร์ทให้ดู
อืม มันลุ้นนะตอนไปซื้อน่ะ
วันนี้น่าจะลงสีให้เสร็จ
สีอะไรครับนี่ทำสีอะไรครับ
ว่าจะเอาดำด้านก่อนรองพื้น
ดำด้านรองพื้นก่อน ดำด้านรองพื้นก่อน แล้วสีจริงจะเอาสีอะไรนี่
ว่าจะต้องดูตัวใดก่อนว่าสีอะไร
อ๋อ ต้องเอาเอาให้เหมือนตัวใดเนาะ
ตัวใด
ต้องรอใดมาก่อนครับ ถ้าใดสีชมพูก็ลงสีชมพู
น่าจะแบบนั้น
<laughs> แต่ถ้าได้ใดสีนั่นมาสวยนะสีเดนโยอะ เนาะ
แต่ส่วนมากน่าจะเป็นที่เห็นของยูโรเจนมันก็น่าจะใช่สีนั่นแหละ
อืมสีเดนโยก็คือสีพวกสีโกเบนะครับเห็นไหมสีรถแมคโครอ่ะ
ยูโรยูโรน่าจะสีโกเบนั่นแหละ
ครับสวยครับสีนั้น
เพราะมันมีสองน่าจะสองสี
บอก
ที่สั่งไปมันมีสองสีสีบรอนซ์ สีสีเทา
สีเทา
จะเป็นสีเทาสีหนึ่ง แล้วก็ สีเดียวกับโกเบนั่นแหละ
อืม นี่ครับที่ที่ที่นี่ก็มีเครื่องเสียงนะครับนี่ตอนนี้ก็กำลังซุ่มอยู่ครับ <laughs> ตอนนี้ซุ่มอยู่ครับ เดี๋ยวถ้าระบบพร้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวจะถ่ายให้พี่น้องได้รับชมกัน เมื่อวันก่อนก็นี่ครับพากันไปแอบเอาเครื่องปั่นมา
เครื่องปั่นด้วย power อีก
power ด้วยครับ power อยู่ไหนนี่
power อีกที่เดิม
อู้ ไปดู power ไหมพี่น้องไปเดี๋ยวผมพาไปดู power หน่อย วันนั้นละไกครับ อยู่กับผมนี่ละไกแน่นอนครับพี่น้อง <laughs> นี่ครับทางด้าน power อยู่ฝั่งนี้นะ แต่ไม่รู้ว่าไหนตูดไหนลังหรอก เดี๋ยวค่อยดูดีกว่าเอาเอาวันนี้ก็ มาคุยเรื่องปั่นไฟดีกว่าเนาะ เรื่องอ่า power เรื่องเครื่องเสียงก็เดี๋ยว
ให้แดดให้แดดออก
ไว้ทำให้ให้แดดออกก่อนครับ เดี๋ยวเอามาให้ฟังแน่นอนเลย
จะขอเอาเครื่องนี้ขึ้นสักประมาณสักสี่วัน
อืม อืม
ต้องขึ้นนี้ให้สิ นี่เลย
อีซูซุสองสูบ ที แอล เนาะบัมคอที
ที แอล
แอล อะไรนี่แหละ ที แอล อะไรนี่แหละ คอมเมนต์ไม่ได้นะครับพี่น้องที่ถ้าท่านใดที่รู้จักทางด้านเครื่องนะ ทางด้านอ่า
ที แอล หรือ ที ดี เราไม่รู้
อืม
แต่ซื้อแบบไม่รู้รุ่น
ซื้อแบบซื้อแบบไม่รู้ครับ รู้แค่ว่า
ราคาถูกใจ
อีซูซุแล้วก็ราคาเท่านี้ ที่ซื้อมา
จับมาเลย
จับมาเลยครับยกขึ้นรถเลยครับ <laughs> มันเมียนโซเน็กเลย
วาน
วาน
กระบาลเวียวานเหมือนวานน็อตทองเรืองเนาะไปเดิม กันร้อนเนาะ ต้องตตินทองเรืองนี่นะ พอทองเรืองมันจะจะคลายเกิดตัว
บอก
ถ้อยเสียกันร้อน ถอยเดิมปุ๊บไปเลยจะได้
นี่ครับ เจ้าของเดิมเขาต่อมาก็ประมาณนี้แหละนี่ ก็ เขาทำเขาทำกันเองครับผมก็ได้ประมาณนี้แต่ เราไม่เอาครับเราจะเอามาขึ้นใหม่ <laughs>
เดี๋ยวบ่หมาน
เดี๋ยวเอานั่นแหละเดี๋ยวประมาณครับ เดี๋ยวเอามาประกอบใหม่ครับ รอติดตามได้ครับผมเดี๋ยวอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะ
เจ๋งดิต้อง กลับดิ เงียบเงียบ เก่าๆก็หวานแล้ว
วันนี้ก็นี่ครับจะเลาะ จะเลาะออกครับเลาะเลาะโครงนี้ออก แล้วก็ จะเอาเอาเครื่องไปทำไปพ่นสีรองพื้นไว้ก่อนครับเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกนะ
มันสนิมและขี้รี
นี่ครับ ขีดสนิมขีดเรล ที่สนิมนี่เพราะว่าอัดฉีดเมื่อวานนะครับนี่อัดฉีดเอาล้างสีเก่าออกนะ อัดฉีดเมื่อวานครับแล้วจะทำสีใหม่ เดี๋ยวมารอชมด้วยพี่น้อง
ต้องบิ้วใหม่ๆหมด
บิวใหม่ครับ <laughs> ก็เจ้าของเก่าชนมาอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเขาทำใช้กันเองเนาะ นี่ครับ รถแห่วินินี่พอดีเลยครับ ขนาดก็ประมาณสูงเก้าสิบเนาะนี่
เก้าสิบ
สูงเก้าสิบยาวก็ประมาณเมตรยี่เลยนะ พอดีเลยครับรถแห่มินิ
แต่น่าจะสั้นลงเพราะ ต้องดูที่ใด
อ๋อถ้าไดสั้นเราต้องทำให้สั้นเนาะ
เพราะใด ใช่ ไดบัลเลตน่าจะอยู่ประมาณนี้
อืม
เพราะมันกว้างขึ้น
ประมาณเมตรหนึ่งอะ
นี่ใบบัลเลตประมาณสี่สิบเซนนั่น
บอก
สี่เซนชน ก็สั้นน่าจะประมาณสักสิบเซน
ครับ
เก้าสิบเซนใกล้เคียง
ครับ
แต่ถ้าให้เอาสวยเพื่อใส่ตู้ถ้ามันสั้นเราเอาตู้ตู้ไฟลงได้
อืมใส่ตู้ไฟเลยมั้ย
ใช่ใส่ตู้เลย
เจ๋วเลย อันนี้จะทำเป็นตู้เลยไหมตู้ปิดเลยบอกหรือว่าเอาเปลือยไปก่อน
น่าจะเอาเปลือยเพราะรถ รถเฮเราก็มีห้องแล้ว
อ๋อน่าจะเอาเปลือยก่อนเนาะ ถ้าจะทำเป็นตู้ปิดมันก็ใช้งบ อยู่เนาะ
แต่ก็ทำโรเลย
<laughs> ครับทำเรื่อยๆเนาะ
ทำโรแล้วก็ใช้ บานไว้
ครับ
คือใช้ชุดโรบานทำวัดบานไว้ไว้เลย
ครับ อ่ะพี่น้องว่าไงครับ ราคานี้ เจ็ดพัน บาท เจ็ดพัน บาท สตาร์ทติดเปะชึง ได ขาดแต่ไดไม่มีอย่างเดียว พี่น้องว่าไงครับ คอมเมนต์ไม่ได้นะ ถูกหรือแพงหรือว่ายังไงครับ แต่วันนี้ ถ้าถ้ายังไม่ไม่ถอดออกนี่จัดสตาร์ทให้ดูอยู่ <laughs> แต่พอดีถอดออกก่อนครับ เอ่อพอดีล้างเมื่อวานครับ ผมไม่ได้มา ทางด้าน เจ้าของแกถอดออกก่อนครับ คอมเมนต์มาได้ครับพี่น้อง ถูกหรือแพงยังไงก็ แนะนำได้ครับ หรือว่าท่านใดที่รู้ว่าเครื่องรุ่นนี้เป็น รุ่นอะไรครับ แต่ที่รู้ๆคือว่า Isuzu ครับผม แต่ผม <laughs> ไม่รู้ว่ารุ่นอะไรนะ รหัสเครื่องดูรหัสเครื่องดูรู้ไหมนี่ ผมก็ไม่ค่อยเก่งนะครับเรื่องนี้ คอมเมนต์มาได้ครับ รุ่นไหน อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ให้มาชมเครื่องปั่นไฟครับพี่น้อง ของเล่นชิ้นใหม่ครับของทีมงาน <laughs> ยังไงก็ ช่วยฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ทางช่อง YouTube มงคลซาวด์ Studio ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ